อ้วนก็อ้วน ดำก็ดำ แถมฟันยังเหยินอีก แกล้งมันดีกว่าว่ะ เฮ้ย ชื่ออะไรวะ ตอบดิ ชื่อคุณครับ ชื่อตลกว่ะ ไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไปไป
ยังไม่จบ จบได้มั้ง
ทำไมห้องสกปรกแบบนี้เนี่ย ใครทำ ออกมาเก็บเลย
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู เอาวันนี้ครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียนนั่งลงค่ะ หยิบหนังสือขึ้นมาด้วยนะคะ นายปูนออกมาทำเร็ว โอเค ถูกต้อง มาทำ
ข้อไหนครู
นี่
ไม่ครูเด็กอนุบาลก็ทำได้
เฮ้อผิดมันตอบแปลกทำไมตอนเรียนไม่ตั้งใจเรียนน่ะทำอะไรอยู่ฮะ กลับไปนั่งที่เลย
นี่กับข้าวอร่อยโอ้ โหมึงดูเด็กใหม่กินดิ
เออตะกะมาก
มันกินเหมือนมันไม่เคยกิน
อย่าว่าเพื่อนอย่างนั้นสิ
บ้านมันมีกินหรือเปล่า
ไม่มีเงินจะซื้อข้าว มารยาทไม่มี
มันมีมารยาทปะเนี่ย บ้านไม่สอนหรือเปล่า มารยาทหน่อยสิ โคตรตะกะ
คุณครูคะไนท์กับกันแกล้งเด็กใหม่ค่ะ
ไปตามเพื่อนมาสิ
ค่ะ คุณครูคะมาแล้วค่ะ
ไหนไปทำอะไรมาฮะ
กันกับไนท์ผลักคุณตรงหน้าโรงเรียนค่ะ
ทีหลังอย่าแกล้งเพื่อนอีกนะเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อยู่ด้วยกันก็ต้องรักกันสิ ใจไหม
เข้าใจครับ
อย่าแกล้งอีกนะวันหลังอ่ะ อืม ดี การบูลลี่เป็นสิ่งไม่ดี เพราะแต่ละคนต่างมีจุดเด่นและจุดด้อยเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราควรอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุข
เราสาธิตราชภัฏธนบุรี งานนี้ยิ่งใหญ่ในศักดิ์ศรี